ยังไง จัดไปเอ้า อันนึง เดี๋ยวไม่หา โอ้โหหลุดหมด กัดแล้วครับอยู่แล้วครับ โอ้โหหลุดอีกแล้วครับ ตะขอเป็นไรครับเนี่ย โอ้โหหลุดกระจาย โอ้ย เซ็งเลย วันนี้ปล่อยปลาอย่างเดียวเลย ผมก็จะเดินรอบสระเลยครับ โอ้เบ็ดอะไร กัดแล้วครับ กัดไม่โดนครับกัดไม่โดน โอ้ อย่างติดบ่อยจัง อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ ตัวใหญ่ สวย อุ้ยโอ้โห ฮะ โอ้ หาตกตามคลองน้ำไม่ค่อยมีครับเราหาตกตามบ่อครับ นี่ครับไม้ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ โอ้โห ไม่อยู่ กัดแล้วไม่อยู่อีกแล้ว มีไซส์ครับตัวนี้มีไซส์ครับ มีไซส์ครับ มีไซส์ครับ มีไซส์ โอ้โหติดเบ็ดปาก ปัด เบ็ดปากใครวะเอาขึ้นมาก่อน มีไซส์ครับ <laughs> โอ้เบ็ดปากใครวะเนี่ย โอ้โห เบ็ดปากใครอ่ะ นี่นะกบแห้งเลย โอ้โหแล้วกระเป๋าไม่ได้ลงมาด้วย ตายตาย พันนี้ก็เรียบร้อย โอ้ ผ่านได้ไง เรียบร้อยครับ ตัวแรก สวยๆครับ ครับตอนนี้ก็มืดแล้ว ผมขอตัวลากลับก่อนนะครับ วันนี้ อาจจะกินดีบ้างไม่ดีบ้างก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไหนวะ ไหนวะ